สวัสดีครับ พาเข้าสวนอีกแล้วมาเบิงหมักซิดาครับ ที่เห็นอยู่นี่คือพันธุ์ สุ่ยมี่หรือสายน้ำผึ้งนะครับเนาะ มื้อนี้พามาเบิงความดกพอดีเขาติดดอกชุดใหม่ครับ มาเบิงว่าดอกเขาประมาณไหนนะครับเนาะ เพื่อมีคนอยากสนใจปลูก สิได้รู้ว่าดอกเขาดกส่ำใดครับ นี่คือหน่วยที่มันหลงอยู่นะครับเนาะสองหน่วยนี่ หลงมาจากชุดที่แล้วที่ผมห่อไว้ครับนี่ รสชาติคล้ายๆกิมจูครับ แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกผมก็เลือกสายพันธุ์นี้ครับสุ่ยมี่หรือว่าสายน้ำผึ้งนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ ตัดสินใจว่าจะสิปลูกสายพันธุ์ใดดี ลองหามาปลูกทดลองครับเดี๋ยวนี้ต้นพันธุ์บ่แพงแล้ว อันนี้เป็นใส่ขาวด้วยครับเด้อ มาเบิ่งดอกครับ นี่ลักษณะการติดลูกของเขา ติด